มื้อใดวันหยุดว่าสินอนพักผ่อนนอนตื่นสวยๆนอนแซ่บๆมันก็บ่เป็นอย่างที่คิดเด้พี่น้องฮอดเวลาก็ตื่นโลดบาดยามมื้อเฮ็ดงานหั้นนะนาฬิกาปลุกปานใดก็บ่อยากลุกเด้พี่น้องเรื่องของเรื่องปกติแต่ละมื้อของเราสองคนก็ตื่นเช้ามาก็สิส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็จะโทรหาลูกทุกเช้ามันก็เลยเป็นสีห่วงๆนอนบ่หลับนำก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพื่อจะมาโทรหาลูกนำแหละมื้อนี้ก็จะเป็นวันหยุดของเราสองคนเวลาได้หยุดก็คือหยุดพร้อมกันทั้งสองคนเลยค่ะปกติเราก็จะหยุดทุกเดือนเดือนละสองเทื่อก็จะเป็นวันจันทร์กับจันทร์เว้นจันทร์หั้นละเราก็เฉลี่ยเอาเนาะค่ะว่าเราสิหยุดจันทร์ใดถ้าวันจันทร์ใดเฒ่าแก่เพิ่นบ่ว่างเพิ่นไปเฮ็ดธุระเพิ่นบ่ว่างที่จะมาเลี้ยงหมูแทนเราเพิ่นก็จะบอกเด้อค่ะว่าจันทร์นี้บ่ให้สูหยุดเด้อสูเลื่อนไปหยุดจันทร์หน้าก็แล้วแต่ว่างบ่ว่างเนาะค่ะเพราะว่าเราก็เฮ็ดงานอยู่นี่ตลอดแล้วแต่เพิ่นก็จะบอกไว้หั้นล่ะค่ะปกติมื้อวันหยุดของเราสองคนส่วนหลายก็จะมีแต่นอนพักผ่อนนะคะเพราะว่านานๆทีหยุดเนาะถามว่าเฒ่าแก่เพิ่นจะพาไปเที่ยวบ่เพิ่นก็ว่าเพิ่นจะพาไปเที่ยวอยู่หั้นล่ะแต่เราสองคนขอเลือกนอนดีกว่าเพราะว่านานๆทีหยุดทำงานมาทั้งเดือนเมื่อยมาทั้งเดือนแล้วก็โอ้ขอนอนดีกว่ามันก็หยุดแค่แป๊บเดียวเนาะค่ะขนาดแค่หยุด บ่ได้ไปไสนะนอนแป๊บเดียวก็ค่ำแล้วเวลามันจั่งเร็วซะเหลือเกินวันหยุดเนาะพี่น้องตื่นเช้ามาก็จะมาเคลียร์ธุระทางบ้านเด้อค่ะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหั้นล่ะซักผ้าซักแพรล้างถ้วยซอกถ้วยชามเนาะค่ะนี่ล่ะค่ะงานกิจวัตรประจำวันของเราเนาะค่ะกินแล้วก็จะแช่ไว้ก่อนเด้อสำหรับตุ้งอะแช่ไว้แล้วตื่นเช้ามาก็จะมาล้างอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับการล้างถ้วยชามเนาะค่ะแล้วก็จะมาต่อด้วยการเฮ็ดกับข้าวเลยเนาะค่ะเฮ็ดกับข้าวไว้กินตอนนี้นายช่างเก่งเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ตื่นเนาะค่ะตุ้งก็จะเฮ็ดกับข้าวไว้รอเพิ่นเนาะค่ะกับข้าวมื้อนี้ของเราก็จะเป็นลาบเป็ดเลยค่ะเราได้เป็ดมาตัวบักใหญ่เลยมาลาบกินแซ่บๆกันค่ะส่วนลาบเป็ดนี่ตุ้งก็จะบ่เฮ็ดหลายเด้อค่ะเพราะว่าเฮ็ดกินกันสองคนเนาะค่ะกะว่าเฮ็ดกินได้สองคาบหั้นล่ะขนาดว่าลาบน้อยๆเดะนี่ส่ำนี้ก็ยังกินบ่หมดเลยก็ตัดแค่อกมันอกเดียวหั้นล่ะค่ะแบ่งมาลาบเนาะค่ะหลังจากที่ได้เนื้อเป็ดมาเรียบร้อยแล้วตุ้งก็จะมาแยกส่วนเนื้อกับส่วนหนังเพิ่นออกจากกันเด้อค่ะส่วนเนื้อน่ะตุ้งก็จะมาซอยมุนๆแล้วก็มาฟักแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเพื่อมันจะเวลาปรุงก็จะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อมันแหน่เนาะแต่ละสูตรก็อาจจะเฮ็ดบ่คือกันเนาะค่ะในส่วนของหนังที่เราเหลือบออกจากเนื้อมันแล้วเราก็จะเอามาซอยเด้อค่ะซอยเป็นตอนที่พอดีคำเลยซอยเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะตุ้งก็จะเอาไปเคี่ยวเด้อค่ะเคี่ยวบ่ต้องใส่น้ำมันเพราะว่าหนังของเป็ดน่ะมันมีน้ำมันอยู่แล้วเนาะค่ะเคี่ยวไปเรื่อยๆก็จะมีน้ำมันออกมาแบบนี้เลยค่ะเคี่ยวจนกรอบเลยเนาะค่ะเคี่ยวแบบนี้ก็เพื่อจะเอาไปปรุงใส่ลาบอีกทีนึงเนาะค่ะแต่ละสูตรก็จะเฮ็ดบ่คือกันแล้วแต่ไผมักบางคนก็จะเอาหนังไปต้มใส่น้ำแล้วก็ค่อยเอามาซอยใส่ทีหลังก็ได้เนาะค่ะพอเคี่ยวหนังเป็ดได้ที่แล้วเนาะค่ะตุ้งก็จะเทเอาน้ำมันแล้วก็เอาหนังเป็ดออกเด้อค่ะก็สิใส่หม้อกระทะอันเก่านี่ล่ะค่ะบ่ต้องเอาไปล้างเด้อเพราะว่ามันก็จั่งสิได้หอมหอมที่เราเคี่ยวหนังเป็ดเนาะค่ะหลังจากนั้นตุ้งก็จะเอากระเทียมนะคะกระเทียมนี่ให้นำไปโขลกแล้วก็เอามา เจียวให้มันหอมนิดนึงแล้วก็เอาเนื้อเป็ดลงไปรวนนะคะรวนไปเรื่อยๆถ้าไผมักนัวก็ใส่รสดีไปนำแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ
หลังจากเนื้อเป็ดเราสุกได้ที่แล้วตุ้งก็จะเอามาพักรอให้มันเย็นก่อนเด้อค่ะค่อยจะเอามาปรุงรสชาติอีกทีหนึ่งเนาะค่ะระหว่างรอเนื้อเป็ดของเราเย็นนั่นตุ้งก็จะมาเตรียมเครื่องเพื่อจะเอานำไปต้มเนาะค่ะก็จะใส่แค่ส่วนปีกสองปีกแค่นั้นล่ะค่ะบ่ต้มหลายต้มพอได้ซดน้ำคือว่านั่นล่ะเฮ็ดหลายปกติเราสองคนก็บ่ค่อยมักกินอยู่แล้วเนาะค่ะ จักว่าพากันกินหยัง บ่ใคร่เน้นกินข้าวเด้ กินขนมกินผลไม้ไปจั่งซั้นล่ะ ก็เลยบ่ใคร่เฮ็ดกับข้าวหลายแต่ละรอบก็ได้ ในส่วนปีกที่ตุ้งเตรียมมานั่นก็จะเอามาสับเด้อค่ะ สับก็แล้วแต่มักคือว่านั่นแหละ ไผมักชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ก็สับไปเลยเนาะค่ะ ตุ้งก็จะสับออกมาประมาณนี้เด้อค่ะ ก็ได้ประมาณถ้วยหนึ่งนี่ล่ะเฮาต้ม ส่วนหม้อนั่นตุ้งก็ค้างหม้อไว้เรียบร้อยเนาะค่ะ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะค่ะ ใส่เครื่องปรุงไว้เสร็จเรียบร้อยเด้อค่ะ แล้วก็จะนำส่วนที่ตุ้งเตรียมไว้นั่นปีกนั่นก็จะลงไปต้มเลยเนาะค่ะ
ค่ะหม้อต้มเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะ หันมาทางนี้เนื้อเป็ดที่เฮานำไปรวนนั่นก็เย็นพอดีค่ะ ก็จะนำมาปรุงซั้นตั่วประเทศนี้ เครื่องปรุงก็บ่มีอิหยังหลายดอกค่ะ บักนาว พริก ข้าวคั่ว ผงนัว แล้วก็น้ำปลาแค่นั้นล่ะค่ะ ปรุงรสชาติตามใจชอบเลยเนาะค่ะ มักกินรสชาติใดก็ปรุงไปเลยเนาะค่ะ มักนัวหลายก็ใส่ผงนัวหลายๆ มันก็แซ่บแค่นั้นล่ะ เมนูวันหยุดสุดหรรษาของเราสองคนก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้เลยเด้อค่ะ มาเด้อบาดนี้มากินข้าวนำกันเด้อจ้า